สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามดำเนินการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คัดเลือกตัวแทนจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมการประกวดแปลงใหญ่ระดับเขตค่ะ คณะกรรมการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำโดยนายปราโมทวัฒนะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ท่านได้ลงพื้นที่ทำการสำรวจคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อคัดเลือกเป็นแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด ไปแข่งขันระดับเขตและระดับประเทศต่อไปค่ะโดยสืบเนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดให้มีการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นและได้ดำเนินการประกวดแปลงใหญ่เป็นประจำทุกปีเพื่อคัดเลือกแปลงใหญ่ที่มีผลงานดีเด่นเป็นตัวอย่างในการขยายผลการส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่อื่นๆโดยให้ทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้ดำเนินการจัดประกวดคัดเลือกแปลงใหญ่ที่มีผลงานดีเด่นชนะเลิศระดับจังหวัดเป็นตัวแทนร่วมประกวดแปลงใหญ่ระดับเขตและระดับเขตทั้ง หก เขต ส่งแปลงใหญ่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ เพื่อเข้าร่วมการประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศต่อไปค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมประกวดนะคะ ต้องมีผลการดำเนินงานให้คณะกรรมการตรวจสอบย้อนหลังได้อย่างน้อย สอง ปีค่ะ และไม่เคยได้รับรางวัลจากการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับประเทศมาก่อนสำหรับจังหวัดมหาสารคามนะคะ มีแปลงใหญ่เป็นตัวแทนอำเภอเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้นจำนวน สี่ อำเภอ ซึ่งผลการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่า ชนะเลิศได้แก่ แปลงใหญ่พืชผักบ้านศาลาหมู่ที่ แปด ตำบลนาภู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ แปลงใหญ่ผักปลอดสารพิษ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลโพเงิน ตำบลนาสีนวล อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่แปลงใหญ่ผักอินทรีย์หมู่ หก บ้านน้ำจันตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม และรางวัลชมเชยได้แก่แปลงใหญ่ข้าวบ้านหนองสิริราช หมู่ สิบ ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืนค่ะ โดยแปลงใหญ่พืชผักบ้านศาลาหมู่ แปด ตำบลนาภู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามนะคะ เพื่อเข้าร่วมการประกวดแปลงใหญ่ระดับเขตต่อไปค่ะ